ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vaniRIN sky ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับการ unbox แล้วก็รีวิว Nendoroid ค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการรีวิว Nendoroid ครั้งแรกเนาะ ซึ่ง Nendoroid ตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวแรกของเรานะ แต่ว่า เราอยากเอามารีวิวให้ทุกคนดูมาก คือมันน่ารักมาก มันเป็น Nendoroid รุ่น Limited Edition นะคะ ก็ถ้าดูจากปกคลิปทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าเป็น Nendoroid จากการ์ตูนเรื่องอะไรนะคะ นั่นก็คือทาดา ก็คือ Nendoroid ตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็น Kinomoto Sakura จากเรื่อง Cardcaptor Sakura นั่นเองนะคะ น่ารักมาก คือทุกคนมันเป็น เนนโดรอยที่ทำเพื่อฉลองครบรอบ 30 ปีของแคลมนะคะ แคมก็คือคนที่วาดการ์ตูนเรื่องนี้แหละ ก็คือแบบคือชุดน้องน่ารักมากนะคะ คือตอนแรกอะเรา pre ไม่ทันชาวบ้านเขานะ คือเรามาเห็นตอนที่ทางกูสมายเขาอะปิด pre-order เรียบร้อยแล้ว เราก็แบบ ทำไงดีอะถ้ามาซื้อหลัง pre อะมันต้องแพงแน่ๆเลย แล้วก็เลยบังเอิญไปเจอร้านหนึ่งใน Shopee ที่เขายังเหลือโควต้าให้ pre-order ได้อยู่ทุกคนแล้วแบบคือแบบ โอ้ยดีใจมากอะแล้วคือนี่คือขนาดราคา pre-order ทุกคน ราคา pre-order อยู่ที่ 2,850 บาท อันนี้คือเราเห็นที่ร้านอื่นก็ราคาประมาณ 2,600 2,700 อะไรเงี้ย คือแบบ คือแพงมาก แต่ว่ามันเป็นรุ่น Limited Edition ทุกคนก็เลยคิดว่าแบบ เออได้มาราคานี้ก็น่าจะแบบ ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ ก็เลยแบบซื้อมานะคะ ตรงหน้ากล่องคือสวยมากทุกคน คืออยากให้ดูกล่องก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ อันนี้คือกล่องเขา อันนี้ด้านหน้าด้านข้าง อันนี้นะคะ ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างอีกทีหนึ่งนะคะ สวยมากทุกคน กล่องสวยแบบ สวยมากจริงๆนะคะ ชอบมากเลย กล่องสวยยังไม่พอทุกคน คือมันมีลูกเล่นอีกอะคือมันแบบ คือพอเราเปิดดูครั้งแรกอะคือเราแบบ โอ้ my god มันดีมากเลยนะคะ ก็เลยแบบอ่ะ วันนี้ต้องรีวิวแล้วก็คือเราเพิ่งพัสดุเพิ่งมาส่งถึงวันนี้ เราก็เลยแบบมันต้องรีวิวทุกคนคือมันสวยมากนะคะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวจะมาเปิดกล่องให้ดูคือกล่องมันปกติเนนโดรอยทั่วไปมันจะแบบข้างหน้ามันจะเป็นใสๆให้เห็นข้างในใช่ปะแต่อันนี้คือมันทึบทึบทั้งสี่ด้านเลยเนาะซึ่งช็อตเด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ คือตรงเนี้ยมันจะมีที่มันเสียบเป็นที่เปิดกล่องได้ตรงเนี้ยทุกคน โอเค เรามาดูกันว่ามันเปิดออกมาแล้วจะเป็นยังไงหนึ่งสองสาม ทุกคนมันดีมาก ทุกคนมันดีมากมันเป็นอย่างเงี้ยคือแบบโอ้ my god คือเราซื้อเนนโดรอยมาประมาณ5-6ตัวแล้วอะคือยังไม่เจอกล่องที่มันแบบขนาดเนี้ยคือแบบชอบมากนะคะ สวยมากอะเดี๋ยวให้ดูdetail ข้างในอีกทีนะคะ ก็จะเป็นรูปที่แคมป์เขาว่าฉลองครบรอบ 30 ปีนะคะ ซึ่งเนนโดรอยข้างหน้าก็อันนี้ที่อยู่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ เหมือนทั่วไปนั่นแหละ แล้วทีนี้ก็ทางกูสมาเนี่ยเขาก็ ปล่อยภาพออกมาแล้วว่าเขาจะทำ figure scale ของซากุระที่เป็นหุ่นแบบนี้แบบในรูปอะคือเขาก็ปล่อยรูปปล่อยคลิปออกมาอะไรแล้วเนาะแต่ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมารีวิว part ข้างในให้ดูกันนะว่ามี part อะไรบ้างนะคะ
โอเคค่ะทุกคนต่อมาเราก็จะรีวิว part ของ Nendoroid เซตนี้ให้ดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 แพ็คอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวให้ดูแพ็คข้างหลังก่อนดีกว่า แพ็คข้างหลังคือแบบเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบอยากได้ Nendoroid ตัวนี้มากเลยนะคะ เพราะว่า มันแบบมันดูอลังการอะทุกคน คือแบบถ้าเป็นดอยตัวอื่นอะก็คือจะแบบ มีแค่ให้ยืนเปลี่ยนท่าทางอะไรเงี้ย แต่นี่คือแบบพ็อปเขาจัดเต็มมากเลยนะคะ ทั้งนาฬิกาแล้วก็เนี่ยให้อันนี้มาด้วย คือแบบมันสวยมากนะคะ ก็เราก็เลยต้องแบบอยากได้น้องมากอะไรอย่างนี้เนาะ ก็พยายามหาพีมาจนได้เนาะ ส่วนฐานก็มีให้มาเหมือนเดิมเหมือนทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ใสๆไม่แน่ใจว่าอะไรน่าจะเป็นแบบเอามา ไว้ให้ค้ำเวลาน้องแบบ เหาะลอยเหมือนในรูปหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะ ส่วนข้างหน้าก็จะมีอย่างนี้นะทุกคนมีหน้าทั้งหมด 3 หน้านะคะ ให้แล้วก็จะมีดอกไม้ช่อดอกไม้แล้วก็เป็น part มือตรงนี้ part แขนเนาะ part แขนสองข้างนะคะ แล้วก็เป็น part มืออีก 3 มือมีธงด้วยนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเท้านะ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ จริงๆคือเราแกะไปแล้วรอบนึงเราก็เลยเอาพลาสติกที่เขาลองข้อต่อน้องออกไปแล้วนะคะ ก็จะ เหลือแค่น้องซากุระอย่างนี้ เลยนะคะ ตรงมงกุฎสามารถถอดออกมาได้นะทุกคนเนี่ยถอดออกมาได้แต่ว่าถ้าไปใช้กับหัวดอยตัวอื่นก็ต้องมีรูเสียบเหมือนกันกับน้องนะ โอเค แต่ว่าเวลาถอดอะคือทุกคนมันจะแบบ เวลาถอดก็ยากแล้วเวลาใส่ก็คือยากเพราะว่ามันติดปลอยผมน้องไงก็ ถอดออกมาให้ดูแค่นี้ก่อนละกันนะทุกคนไม่งั้นจะเสียบใส่ยากอีกนะคะ เดี๋ยวก็ดู detail ของมงกุฎใกล้ๆก็จะประมาณนี้เลยทุกคนสวยมากชอบมากนะคะ ถูกใจมากเลยดอยตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือ part หน้ายิ้มของน้องนะคะ ตาสีเขียวปกติอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูที่ detail ชุดของน้องดีกว่านะคะ ชุดก็จะประมาณนี้นะทุกคน ข้างหลังก็จะมีรูให้เสียบเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรงกระโปรงอ่ะชั้นล่างสุดจะเป็นแบบเป็นใสๆนะทุกคนก็จะไล่จากขุ่นมาสีใสเลยนะ ให้อารมณ์เหมือน clear card อะไรประมาณนี้เนาะเป็นแบบว่าใสๆ clear ๆไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โดยรวมของน้อง ที่ทางกล่องใส่มาจัดให้มาเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็มาดูชิ้นไหนต่อดีเอ่ยชิ้น part หน้าแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะยังไม่ประกอบให้ดูนะ เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลานานนะคะ ถ้าประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปมาให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น part หน้าที่ 2 และ 3 นะคะ ก็จะมีหลับตาข้างนึงแล้วก็ทำปากแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ โอเคเหลืออะไรอีกเอ่ย รีวิวอันนี้นะคะ ช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้ก็สวยมากทุกคน คืองานละเอียดอยู่นะ คือแบบ มีการเขาเรียกอะไรสลักได้ละเอียดมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงที่จับก็จะมีแบบมือน้องติดมาเลยนะ ก็จะได้แบบว่า ยังไงดีเขาเรียกว่าจะได้แบบเอามาประกอบแล้วมันจะไม่หลุดจากมือนะ เพราะว่าช่อดอกไม้มันใหญ่ไงแล้วมือน้องเล็กนิดเดียวเนาะก็ทำแบบนี้ออกมาก็โอเคดีนะทุกคน น่าจะไปเล่นกับดอยตัวอื่นได้ด้วยนะคะ ส่วน part ชิ้นเล็กๆเราไม่หยิบออกมาให้ดูแล้วกันเนาะแต่ว่าให้ดูจากข้างในกล่องเอาละอันนี้ก็จะเป็น part มือของน้องที่ อาจจะผีเสื้อนะคะ เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น part แขนอีก part หนึ่งของน้องนะ แบบน่าจะเป็น part แขนที่งอแขนเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น part ขานะคะ น่าจะเป็นขาที่งอเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นมือ สามมือมาให้นะคะ ก็จะมีธงครบรอบ 30 ปีของแคมป์ด้วยนะคะโอเคมาดูกันที่แพ็คที่2นะคะ เป็นอันนี้นะ นี่เป็นหอนาฬิกาแล้วกันขอเรียกว่าหอนาฬิกานะ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวแกะออกมา แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นตัวนาฬิกานะคะก็จะประมาณนี้เป็นสลักเป็นเลขโรมันนะก็จะมีดาวออกมาเป็นแฉกแฉกแฉกอย่างนี้นะคะ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะ มันเป็นมีเดือย4อันไว้ น่าจะเอาไว้เสียบกับอันใหญ่นะ เดี๋ยวเอาอันใหญ่มา โอเค อันใหญ่คืออันนี้เราคนมีบล็อกให้เสียบกันได้พอดีเลยนะ อันนี้ก็ ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้า ความ เราว่ามีความบางแบบมันน่าจะแตกหักง่ายทุกคนคือมันแบบ มันดูบางๆ ไม่ค่อยแข็งแรงไงไม่รู้นะ ใคร จะเล่นก็ระวังด้วยนะคะ นี่ก็เคยทำ part ดอยขาดไปแล้วอันนึง เดี๋ยวมาประกอบตรงนี้ดีกว่า โอเคลงล็อกพอดีประกอบง่ายมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ก็จบไปกันแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Nendoroid 1533 Kinomoto Sakura จาก Cardcaptorsakura นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับ <laughs> น้องดอยที่ pre ไว้ในเร็วๆนี้เหมือนกันกับเรานะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง vaniRIN sky Channel ของเรา แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ